ยังไงให้ได้เปรียบมาดูคลิปนี้ยังไงก็ไม่เสียสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับสายสีไฮโลไฮเทควันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวฝาจอนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะเอาจอมาดูเลยว่าความชัดจะขนาดไหนดูได้เต็ม ก็จะประมาณนี้นะครับฝาโอเคครับผมก็ <font S 2> รีวิวข้างต้นให้เรียบร้อยแล้วครับซึ่งฝาจอร้านผมนะครับแตกต่างจากร้านอื่นยังไงคือฝาจอร้านผมชาร์จไว้เอาไปโรงงานนี้เราสามารถอยู่ได้ประมาณ20ชั่วโมงแล้วดูได้10มิตรถึง15มิตรซึ่งธ <5. S 3> รรมชาติของฝาจอนี้ดูได้ระยะวงนะครับแต่ของทางร้านเราดูได้10มตรถึง15มิตร แล้วคมชัดล้านเปอร์เซ็นต์ไม่เหล็กจับไม่ติดดูนะครับไม่เหล็กจับครับไม่ติดนะครับไม่ติดหลังนิ่มจับไม่ติดหลังนิ่มนะครับหลังนิ่มนะครับซึ่งฝ้าจอรุ่นเก่าเวลาเราเลิกเล่นเราต้องเอานี่เอาไม่เหล็กติดไว้นะครับแปดปันถึงจยังไม่หมดแต่รุ่นใหม่นี้เราไม่ต้องใช้ครับของเราไม่มีเลยครับเวลาเลิกเล่นใช้ไหนฝาใช้ไหเวลาเลิกเล่นเราก็หงายฝาไว้อย่างนี้ครับ นี่ครับหายฝาไปครับชุดก็มีแค่นี้นครับชุดมีสามชิ้นนี่ครับสนใจก็ทักมาเลยนะครับสายส <c oughs> <Hello. S 1> ี่ไฮโลให้เทคครับ